พี่ get ไหมก็คือเหมือนแบบว่าปกติอะเวลาผมจะซ้อมอะก็คือจะกดธงอย่างเดียวเลย กดธงกดธงกดธง
อืม อ่าเข้าใจ
แต่ทีเนี้ยเวลากดธงอะพี่ แล้วถ้าธงมันเสมออะมันจะมี fight เข้ามาเกี่ยวละ ในการชน fight อะ ก็คือตอนเนี้ยคือพวกผมก็จะพยายามทำให้ fight แข็งขึ้นด้วย ก็คือตอนเนี้ยก็เลยแบบว่าไหนๆคือตอนในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันปีใหม่อะพี่คนมันก็หยุดเยอะ ก็เลยว่าผมก็เลยว่ากดธงอะไปอะมันน่าจะเสียเวลาเปล่า
อืมอืม พี่ไม่เก็ตเหรอ
ก็เลยน่าจะ มาซ้อม fight ดีกว่าสัก30 win 40 win ต่อวันอะ
ตอส คือ ถ้าในมุมมอง ท่านในมุมมองพี่เปาอ่ะคือ
ครับ
พี่ถามไอ้เมฆแล้ว ถ้าพวกมึงเต็มที่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะกูก็เตรียมส่งเสริม
เออขอให้มันเต็มที่อ่ะอย่าโกหกพี่เปานะเว้ย
แบบ อย่าโกหกพี่
ไม่โกหกพี่อันนี้เต็มที่จริงๆอันนี้ที่ผมคุยกัน
เพราะ
มันจะได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ
แล้ว
ว่าเงินอ่ะ มันไม่ใช่น้อยๆกูบอกเลยมันไม่ใช่น้อยๆแล้วกูอ่ะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งด้วย จริงๆนะ
อ่ะ
ถูกไหมเอา
อ่าใช่แล้วก็
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่พี่
ถูก
พี่ไม่ได้อะไรเลยนะจากตรงเนี้ยเอาพูดตรงๆนะไม่ได้อะไรเลยมีแต่จะส่งเสริมน้องๆนะ
แล้วก็ ผมเข้าใจพี่
เออ เพราะยังไงพี่ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าทุกกูอยากรู้อย่างเดียวว่าพวกมึงอ่ะ จริงจังกันแค่ไหน แล้วแบบ แล้วมันไม่ใช่แบบเงินมันมีมูลค่าเงินอ่ะ แล้วกูอ่ะ
อ่าเข้าใจพี่
พอถ้ามึง
อย่าง
คำถามคือถ้ามึงได้รางวัลกันอ่ะ แล้วกูเอาสักตังค์สักบาทปะกูก็ไม่ได้เอานะกูก็ให้มึงฟรีๆกูให้พวกมึงไปเลยนะเออ
เออ คืออย่างน้อยอ่ะเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แจ้งให้พี่เปาเขารับรู้ด้วยเวลามึงซ้อมหรือไม่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ผมเข้าใจ
ควรสร้างกลุ่มมาแล้วก็ดึงพี่เปาเข้าไปอยู่ในกลุ่มสักนิดนึง
ไม่ต้อง ให้พี่อยู่ในกลุ่มหรอกกูอยากรู้
อ่าอ่าอ่าที่นี้
เออ
คำเดียวว่ามันจริงจังหรือเปล่าเพราะว่ารอบเนี้ยไอ้ตอนไอ้
ได้ได้ได้ จริงจังพี่จริงจัง
GPL รอบเนี้ยมันหนักมากมันโหดมาก แล้วมันต้องเต็มที่จริงๆเว้ย
GPL
คือกูไม่อยากให้ไม่ตั้งใจแล้วแบบเอาพูดตรงๆเลยนะ
อ่า
อันนี้อย่าโกรธพี่นะเขาแบบไปขายขี้หน้าเขาอะอย่าโกรธนะ
เออถ้าไม่เต็มที่ก็อย่าเอาเสียขี้หน้าไม่พอเสียเงินฟรี
อ่าใช่ใช่ผมเข้าใจ อ่า ทีนี้พี่คือ
เสียเงินฟรีอีก
อ่าใช่พี่
เอาเงินสามเอาเงินกี่แสนนะที่ต้องค่าตั๋ว
3
อ่ะ300,000เนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ
กูพูดให้
ใช่ใช่ ไม่พี่แต่ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยไฮมันปิดพี่ปิดปรับปรุง
อ่ะพี่ถามหน่อยอ่ะตอบคำถามพี่แป๊บนึง
คือปิดยาวเลย
พี่อยากรู้ว่าเอาตรงประเด็นเลยนะไม่อ้อมนะ
อ่าได้ ได้ได้
อันนี้พี่เปาถามพี่เปาด้วย
พี่อยากรู้อะไรพี่ถามเลยเดี๋ยวผมตอบให้หมดเลย
อ่ะอันนี้พี่อยากรู้ไอ้300,000เนี่ยถ้าลงไปแล้วอ่ะถ้าเราตกรอบเราได้อะไร
หน้า stream ด้วย ก็ไม่ได้อะไรเลยมั้งพี่
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ที่หนึ่งมันก็จะมีรางวัลหน้าที่สองที่สามแล้วก็พวกไอ รางวัลยิบย่อยอะไรพี่พวกโมดคิวพวกอะไรพวกนั้นอะแต่ถ้าต้องแต่ต้องได้ด้วยนะ
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยคือ
อันนี้อยากรู้เลย
พี่ต้อง เข้าใจก่อนนะว่าที่พี่เปาส่งอะคือเหมือนเราลัดคิวเข้าไปในรอบลึกเลยพี่อันนี้พี่เข้าใจไหมใช่
พี่เข้าใจ พี่เข้าใจฟังพี่ดีๆพี่ถามว่าสมมุติว่าเราไม่ติด top อ่ะ1 ถึง 5เนี้ย เราจะได้อะไรกลับมา
มันจะไม่ได้อะไรมันจะไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรตอน
ใช่ไม่ได้อะไรไม่พี่ตอนแต่พี่ฟังผมนะว่า
อ๋อ
ทีมใน Pro League หลายๆทีมเลยพี่คือตอนนี้ก็ผมพูดตรงๆนะก็แย่งเสียมาได้หลายทีมนะผมพูดตรงๆเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าพูดแบบนั้น
เสียไม่ได้หลายทีมคืออะไร
แหยงแหยงแหยงเสียไปได้หลายทีอย่าพูดแบบนั้นอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
อืม
อันไม่อันนี้แต่ว่าอันนี้สาระอันนี้ผมพูดตรงๆพี่ก็คือแบบว่าก็คือซ้อมก็คือแบบว่า
อืม
ก็ผมก็พูดตรงว่าตอนนี้ก็แพ้แต่ก็แพ้ไม่กี่ทีมอะพี่ แล้วก็แพ้ไม่ขาดด้วย แต่ตอนนี้ที่ผมไม่ได้ซ้อมกันเพราะว่าไฮมันปิดพี่ไฮไอเว็บกดธงมันปิดปรับปรุงไม่แล้วก็เขายังไม่ได้ปรับปรุงไม่มีกำหนดเลย
ก็อยากให้น้องมันไปถึงฝันอะแต่ว่าผมกลัวไงผมกลัวนั่นแหละ ที่มันเบรกอะ
นั่นแหละตอสก็นั่นแหละคือก็คือสิ่งที่พี่กังวลใจอ่ะเงินมัน
อืม มันไม่ใช่น้อยๆนะจริงๆนะ
ไม่ มันไม่น้อยและมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าถ้าลงไปอ่ะแล้วมันเกิดดอกออกผลอ่ะมันโอเคเพราะว่าพี่ให้น้องๆได้อยู่แล้วพี่ไม่ติด
อืม ครับ
เออเพราะว่ามันก็พี่ยังไงพี่ก็ต้องเป็นสปอนเซอร์เมืองวัดอยู่แล้วแต่ว่าอยากรู้แค่ว่าแบบ
300,000เลยเหรอวะ
มันเต็มที่หรือเปล่าประมาณเนี้ย
ตอนแรกคิดว่า 200,000 นะ
เต็มที่พี่เต็มที่
อืม
ไปเลยเบลล่า
ตอนแรกผมคิดว่ามา200,000นะพี่ <laughs> ตอบตรงๆสามเหรอ
สาม
ไอคนที่มึงบอกอะไม่ต้องไปคุยแล้วนะ
ไม่ได้คุยแล้วพี่ผม
ย้ำอีกทีนะ อันนี้คือย้ำเลยนะ
ไม่ได้คุยตั้งแต่
ไม่ย้ำอีกทีคือไม่ต้องไปนอกรอบอะนะถ้าพี่ออกถ้าพี่ออกให้แล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปแบบกะสองเด้งนะไม่เอานะ
เออ
ได้พี่ไม่ได้คุย
อืม บอกพวกน้องๆ
เออ
ตั้งแต่เดือนที่
ไม่ที่เขา
เออ
แล้ว
ย้ำเนี่ยคือบอกพวกน้องๆด้วยพวกเสกพวกอะไรตัวมึนน่ะ มันจะมีมึนๆแหลมๆเว้ย
ได้พี่
เหมือนถ้ามันไปรับปากเขาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กูก็ไม่รู้เพราะว่าพี่คุยแค่กับมึง ถูกไหมพี่เปาเราไม่ได้คุยกับน้องๆทั้งหมดนะนี่ ใครไปรับปากเขาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจไหม
มันก็ต้องรู้อยู่แก่ใจอ่ะแต่ถ้าโกหกมาเท่ากับว่ากูจะเสียใจอ่ะแค่นั้นเอง
นะผมเข้าใจพี่แต่
อืม
เออ
คือเอาตอนไอ้เนี้ยผมไม่ได้ติดต่อเขาตั้งแต่นู้นแล้วพี่ตั้งแต่ ต้นโอ้ตั้งแต่เดือนที่แล้วอะพี่ ไม่ได้คุยกับเขาเลยอะไม่ได้ยุ่งด้วยแล้วอะ คือตอนนี้ก็คือรอซ้อมเหมือนเดียวเพราะว่าตอนนี้ก็ไฮก็ปิดด้วยปิดยาวเลยพี่ ก็กดธงผมก็ไม่ได้กดเลยพี่ช่วงนั้น เดินซ้อมแต่ไฟอย่างเดียว
ตอนต้องให้คิงไอ้คิงมึงแล้วก็กูเข้าไปคุยว่าสรุปเราจะเอายังไง
ได้ได้ได้ครับ
เอางี้ไหมพี่เอางี้พี่เอฟ ลองเอาให้แบบว่าสัก12 คนลองมาคุยกับพี่ตรงๆเลยไหมใน TS แบบวันไหนก็ได้ที่ว่าพี่สะดวกอ่ะ
อันนั้นดีอันนั้นดีผมว่าดี
ใช่ใช่พี่
ดีดี
คุยคุย
จะได้
ก็มี
คุยคุย
จะได้แจ้งให้หมดไปเลยเดี๋ยวผมจะได้นัด
ก็มี ก็มีก็มีก็มีจะได้มีคิงด้วยมีตอนด้วยมีพี่ด้วยเออจะได้คุยกันเออเพราะพี่ไม่มีปัญหาหรอกเออ
ใช่ใช่จะได้แบบว่าเป็น อันนี้ไปเลยได้เข้าใจกันให้หมดเลย
สักวันไหนอะพี่เปาว่างว่างสักวันที่20กว่ามีวันไหนไหม
ว่างหมดว่างหมด
น้องๆก็น่าจะว่างปะเพราะมันยังไม่
ไม่ค่อยได้
น่าจะพี่ใช่เพราะว่า
มัน สัก 24 ไหม23 24 23ไหม
ได้ 24 24 23พี่มีกินเลี้ยงเออ
อ่ะ 24 24แล้วกัน24คือเข้ามาทีสามตอนทุ่มหนึ่งก็ได้
อืม เออ
ทุ่มหนึ่งก็คือทุ่มหนึ่งนะ
ตอนทักพี่มาแล้วกันพี่เข้าไปให้
ได้ได้ครับ
เออ
โฮปย้ำนะ24 ทุ่มหนึ่ง
24 24 ทุ่มหนึ่งโอเคพี่
1 ทุ่มต้องเข้าทีสามทุกคนนะแค่12คนเอง
เข้าใจ รู้เรื่องพี่รู้เรื่อง
จะได้กำชับจะได้มันจะได้เคลียร์
อืม
กลัวอย่างเดียวนี่แหละกลัวแบบไม่เต็มที่กลัวแบบนู่นนี่นั่นแหละนี่แหละสิ่งที่พี่กลัวที่สุดอะ
เฮ้ยสวัสดีครับ ITAEMC Channel ชีเชด
ไอเสียมันเสียอยู่แล้วเสียเงินอะแต่ว่าอยากให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย
IT มีเชลขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนดูเวลหนึ่งขอบคุณครับ101ขอบคุณครับ
ได้ได้ได้พี่เดี๋ยวผมคุยกับพวกไอ้นี่อีกที
ก็เต็มที่ก็ลองคุยกันแล้วกันของพี่อ่ะอ่าน
เออ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าแบบอย่างที่พี่เปาบอกพี่ก็รู้สึกเหมือนกันกับพี่เปาอ่ะ
เอาคือพี่รู้สึกว่าพวกผมไม่ค่อยได้ซ้อมถูกไหมพี่
อืมเป็นเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปดูพวกเราด้วยมั้งแล้วเราก็ไม่ได้มาคุยกันอ่ะไม่ได้
พี่ปล่อย
ไม่
เห็น
ไงพี่ปล่อยไงเออ
ได้แจ้งไงพี่ไม่ได้แจ้งข่าวสารเออเข้าใจอยู่
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้
เออเดี๋ยวมาเอาเป็นว่าไว้คุยกันใน
ช่วงนี้มัน
TS แล้วก็
ใช่ใช่ได้ได้
เออ
จะ
พี่
เออเออเออ
ทำยังไงก็มาคุยกันใน TS วันที่
เออ
24นะ
24 เออโอเคเออรู้เรื่อง
1ทุ่ม
ตามนี้ตามนี้
สวยสวยพี่สวยพี่ว่าพี่ผมขอสปอนหน่อยพี่ส
อืม
มันเหี้ยอะไรสัส
ปอนเซอร์อะหิวน้ำอ่ะ
ไป
10 บาทเอง
ไปพี่
ไปไปไป
ไปโฮป
สวัสดี
อ่ะรถเบิกตรงไหนวะพี่
นี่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 
นี่ข้างหน้าเนี่ยขวามือตัวผู้หญิงอะ เอาดิรอพี่น้ำ
ใครอ่ะ
คามาช
ฮัลโหลคุณผู้หญิงครับ
เอ้ยมีรถกลับกันไหมอ่ะ
ครับว่า ชื่อเฟอร์บี้ครับ
มีรถกลับปะให้บัส
ไม่มีพี่ไม่มีพี่
อ่ะเอาR34 ไปจอดที่แลนด์
เฟอร์บี้
ใช่ชื่อเฟอร์บี้เหรอ
ไอ้เขาไปไกลนั่น
ใช่ใช่ครับใช่
พี่ชายผมชื่อ
พี่
ชื่ออะไรครับ
ไม่ได้ขำอ่ะ
พี่มีรถกลับกันไหมอันนี้รถพี่เด้อกับพี่วาเลน
โอ้โหโอ้โห
ครับ
แล้วมึงอ่ะ
ผมมีรถ
เนี่ยจอมเอง อ้าว
อ่ะไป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 
มันไม่เริ่มเลยไปซะละไอ้หนูหนูไว้ค่อยคุยหลังด้วยน้อง
เจอแล้วเจอแล้วต๊อด
ได้ครับพี่ได้ครับ
ครับครับ
น้องชื่อนะครับปี้อะ
เบอร์ก่อนเลยก็ได้ครับ
อะไรพี่ปี้
ฮัลโหลครับชื่ออะไรล่ะครับ
ครับ จ้า
ผมรอเวลานี้แหละ
เฟอร์บี้ครับเฟอร์บี้
อ่ามีหวานใจยังครับ
ไม่มีครับเพิ่งมาได้2 วันน่ะ
อ๋อเพิ่งเล่นเหรอ
ใช่ครับใช่
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ อายุเหรออายุ23ครับ
อ๋อ ทั้งสองเลยเหรอครับ
ฮะ
ประมาณนี้ครับ
ทั้ง ฮะ ขอเบิกรถก่อนแป๊บนึงไอ มาพอดีปล่อยเช่ารถ500 โลครับ
อ๋อวันเท่าไหร่ล่ะครับ เอาไปไหนอ่ะจะถามวันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่พอดีว่ามีคนมาเช่าเดี๋ยวทำเรื่องกับสภาอยู่ครับแป๊บนึงนะ
เอาสภาเขายังไม่ว่างเลยครับเมื่อกี้ผมก็ติดต่อสภาเหมือนกันเนี่ยมาติดต่อเนี่ยเขายังไม่ตอบผมเลยเนี่ย
ไม่นู่นอ่ะเขารออยู่อันนี้เขารออยู่
รอก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีแฟนเลยเหรอตัวคนเดียวเหรอ
รอไม่ได้ มาได้2 วันมีพี่สาวคนหนึ่งครับหนูนยืนโม้อยู่นั่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันไหนวะแป๊บูนึงนะคะ
ไม่ถามด
จำเลข
ถามเขาด้วยไง ไม่ครับผมถาม